วันนี้นะคะพัดมีโปรแกรมคาร์ดิโอคุณสามารถออกกําลังกายเองที่บ้านได้แบบง่ายๆช่วงนี้นะคะพวกเราก็อยู่บ้านกันมากขึ้นจะไปยิมไปออกกําลังกายเนี่ยก็กังวลเรื่องของโควิด19นะคะดังนั้นก็ต้องมีโปรแกรมออกกําลังกายเด็ดๆไวให้คุณสามารถออกกําลังกายที่บ้านแบบง่ายเวลาให้เราออกกําลังกายนะคะแน่นอนว่าเหงื่อจะเยอะมากๆโดยเฉพาะถ้าคุณออกตามโปรแกรมนี้นะคะคุณจะรู้เลยว่าเหงื่อเนี่ยมันมาเต็มจริงๆแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นและเชื้อโรคเลยค่ะปกติแล้วนะคะหลังจากที่ออกกําลังกายเสร็จเนี่ยพัดก็จะจัดการเสื้อผ้า กำลังกายของพัดทันทีด้วยเครื่องซักผ้าอัตโนมัติจากโตชิบ้ารุ่น AWB 1 1 0 0 GT ที่มีน้ำหนัก10กิโลและเจ้าเครื่องซักผ้าอัตโนมัติของโตชิบ้านเนี่ยนะคะ<อ>เขามี4ระบบหลักๆด้วยกันคือพลังน้ำไฮโดรทวินพาวเวอร์ซักด้วยพลังน้ำสองทิศทางทำให้เสื้อผ้าสะอาดปกติแล้วนะคะชุดออกกำลังกายเนี่ยพัดไม่แนะนำให้ซักกับเครื่องนะเพราะว่าผ้าจะยืดไวแต่ว่าสาหรับโตชิบ้านนี่หายห่วงได้เลยค่ะเขามีถังซักถนอมผ้าซาคริสตัลดเจ้าปุ่มนูนด้านในถัังกะ ทำให้เสื้อผ้าสะอาดเหมือนกับการซักมือเลยคะ่ะและยังมีอีกหลายโปรแกรมนะคะให้เลือกมากมายเช่นเพิ่มความหอมเพิ่มเวลาแช่น้ํายาปรับผ้านุ่มทําให้ผ้าหลังการซักนะคะหอมมากขึ้นที่สําคัญเนี่ยมีระบบปั่นหมาดพิเศษที่ดึงอากาศจากภายนอกนะคะมาช่วยทําให้การปั่นแห้งทําให้ผ้าแห้งไวขึ้นไปอีกค่ะงั้นเราไปออกกําลังกายกันดีกว่าค่ะ you and made us strong. You won't believe we've had our grief, but somewhere there's a light inside of us. It shows story. Stay in bed. I still got the feeling that you're next to me, stuck in my head. When lights go off, you're everything that I could ever want. Your touch so soft. Not looking for no Why you got scars? Since you walked through the door, I've been trying to reach you. Cause I feel you. What's the story to tell? What's the story behind the mountain you're trying to climb? Think I've heard it before in a movie line. We can run. ออกกำลังกายเสร็จแล้วเหนื่อยเยอะมากมากเลยค่ะพัดขอตัวไปซักผ้าและอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนคาเมื่อกี้พัดเอาผ้าไปซักเรียบร้อยแล้วค่ะนอกจากเรื่องของการซักผ้านะคะที่จะช่วยทําให้พัดมั่นใจในเรื่องของการกาจัดกลิ่นกําจัดเชื้อโรคแล้วนะคะการอาบน้ำเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งนึงที่สําคัญมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเริ่มต้นดูแลผิวพรรณของเราได้ตั้งแต่การอาบน้ําเลยค่ะตอนนี้ร้อนมากๆเลยเดี๋ยวขอเข้าไปอาบน้ำก่อนนะคะ ผ้าช้เครื่องทำน้ำอุ่นของโตชิบ้ารุ่น b s k 3 8 ES 5ที่มีทั้งน้ำอุ่นและน้ำเย็นสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิและควบคุมอุณหภูมิได้เพียงหมุนปรับระดับได้ด้วยปลายนิ้วทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะกับระบบป้องกันไฟรั่ว ELCB มาตรฐานระดับสากลและยังมีเซนเซอร์ตรวจจับแรงดันน้ำเข้าอัตโนมัติซึ่งดีมากๆเลยค่ะผัดชอบสุดเลยผ้าแห้งไวมากเลยค่ะทุกคนหอมด้วยไม่มีกลิ่นเหื่อเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจเครื่องซักผ้าอัตโนมัติหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นของโตชิบ้านะคะค อย่าลืมติดตามโปร1111 11นะคะใน s h อ p e e บอกเลยว่าเขามีโค้ดส,ส่วนลดด้วยค่ะทุกคน DO 100 000, นะคะลดไปเลย10%ทั้งร้านและที่สำคัญเนี่ยนะคะจัดส่งฟรีด้วยค่ะหรือเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะคะที่อยู่ในแคปชั่นนี้ก็ได้ลด10%เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้พัดด้วยนะคะและถ้าอยากให้พัททำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ